คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าใหญ่ยิ่งและทรงเป็นกษัตริย์ใหญ่ยิ่งเหนือพระทั้งหลายพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราและเราเป็นประชากรแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์และเป็นแกะแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ข้าพงหลายร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระเจ้าสรรเสริญพระนามของพระองค์และประกาศความรอดของพระองค์ทุกๆวัน ข้าพงหลายได้เล่าถึงพระสิริของพระองค์ท่ามกลางบรรดาประชาชาติและเอ่ยถึงการอัศจรรย์ของพระองค์ท่ามกลางบรรดาชนชาติทั้งหลายพระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าเครื่องสักการบูชาของคนชั่วร้ายเป็นที่น่าเกลียดน่าชังแก่พระเจ้าแต่คำอธิษฐานของคนเที่ยงธรรมเป็นที่ปิติยินดีแก่พระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานวิงวอนของข้าพงหลายขอบคุณพระองค์ที่ทรงสั่งสอนให้ข้าพงหลายดำเนินชีวิตใหม่ด้วยความเชื่อและให้ทุกๆคนวางใจในแผนงานของพระองค์ เหตุเพราะโดยพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ทุกๆสิ่งจำต้องสำเร็จเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าบ่อยครั้งที่ข้าพงหลายตกจากระดับอันควร มีความกลัวและวิตกกังวล จนกระทั่งได้เปิดโอกาสให้แก่มารเข้ามาแทรกแซงทางความคิดซึ่งก่อให้เกิดเป็นใจที่ล่อลวง โดยได้ยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรมและดับพระวิญญาณของพระเจ้าเข้าไปพัวพันกับการงานของเนื้อหนังก่อคดีบาปที่น่าละอายไม่เว้นในแต่ละวัน ทั้งบาปทางความคิดทางคำพูดและบาปทางการกระทำต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลายให้พ้นจากการกระทำทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าข้าแต่พระเจ้าขอให้ความรักที่สมบูรณ์จำเริญยิ่งขึ้นท่ามกลางบรรดาเหล่าธรรมิกชนคนของพระเจ้าพร้อมกับความรู้และวิจารณญาณทุกอย่างเพื่อข้าพงหลายจะสังเกตได้ว่าสิ่งใดประเสริฐที่สุดและเพื่อคริสเตียนไทยทุกๆคนจะได้เป็นคนบริสุทธิ์และไม่เป็นที่ติได้ในวันพิพากษาที่จะมาถึง โอ้ข้าแต่พระเจ้าโดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณแห่งพระเยซูคริสต์ข้าพงหลายเชื่อว่าพระองค์จะทรงนำข้าพงหลายผ่านพ้นวิกฤตต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสร้างภูมิต้านทานเชื้อโรคต่างๆให้เกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์ในร่างกายของข้าพงหลายและขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์หล่อหลอมจิตใจของข้าพงหลายให้เป็นหนึ่งเดียวกันไม่ถือเขาถือเราไม่แตกกกกันแต่จะถ่อมใจและมีความตั้งใจจริงในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าตามของประทานแต่ละคนพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน